โอ้หลังนี้มีอาการครับผม หลุดแล้วนี่ผมวะ เบิ้งครับ อุ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ ปลายังครับผมปลายัง ปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นปลาบูครับลักษณะนี้ ลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาบูครับผม ปลาบูครับผมปลาบู ปลาบูครับผม ปลาบูครับ นั่น หมานอยู่ตัวนี้ครับ มีตัวมีแต้มอยู่เห็นว่าก็ได้ ยามมาจักประมาณหกเจ็ดหลังแล้วครับนี่ ได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับผม เอาขออนุญาตเก็บเลยครับ
ขัวหัวอาหารปลาดุกครับผม ใส่กับ ขนมปังครับ น้ำปลาร้าครับผม แล้วก็ ข้าวข้าวสวยข้าวสุกเฮานี่แหละครับขัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ ใส่ ข้าวคั่วนำนะครับ อันนี้เหยื่อสิไปดักกุ้งครับผม ต้องดักกุ้งเบิ่งนะครับ บ่ได้ดักโดนหน่อยครับกุ้งก็ได้ มีมุ้งอยู่หกหลังครับผม ก็สิไปลองเบิ่งมื้อนี้นะครับ ก็ไปชมนำกันนะครับเนาะไปดูหมายดู สถานที่ การดักกุ้งของเฮานะครับ เพื่อได้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะเพื่อได้มาก้อยเนาะครับ กุ้งธรรมชาติกุ้ง ฝายกุ้งคลองเฮานี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปดูหมายนำกันนะครับ หัวเดียวก็จะใส่ ถุงเขียวผ้าเขียวนะครับห่อใส่ ในมุ้งเฮานะครับห้อยไว้นะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่นำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขัวจักคราวหนึ่งครับผม
สวัสดีครับทักทายและสวัสดีตอนเช้าครับผม นั่งก็สู่ช่องนุ่มบนคนสาแก้วครับผม พาท่านผู้ชมออกมาหาอยู่หากินกับธรรมชาติคือเก่าครับผม มาใช้เออ มุ้งดักกุ้งไว้นะครับนี่ครับ ผลงานของเฮาก็ถืออยู่นะครับ ใส่ไปหกหลังครับเมื่อวานนี่ แล้วก็เอาเบ็ดมาใส่มาปักไว้น้ำนะครับ เบ็ดก็ยี่สิบขั้นนะครับเป็นเหยื่อเขียดของเฮานะครับมือฝนตกไปจับเขียดได้มาแล้วก็เลย ลองมาใส่เบิ่งนะครับจะมีความหมานเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปรับชมน้ำกันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บกุ้งหลังนี้ก่อนครับผม นะครับใส่นี่แหละครับไป ใส่ถุงเขียวห่อนี่แหละ หมายของเฮาก็เป็น เป็นฝายเป็นสระนะครับ สระบัวแดงนะครับที่ผมเคยมา อ่าตลอดนะครับทุกปีทุกปีนะครับ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้มายามเด้อครับเมื่อคืนนี่ก็ได้ เพราะว่า มี แนวรบกวนอยู่นะครับก็เลยกลัวนะครับยามเมื่อคืน บ่ได้มายามเบ็ดครับ ก็พกกระเทือนน้ำแหละครับยี่สิบหลังเนาะครับเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับ เป็นเงียบๆครับปีนี้ปลาบ่มีครับพี่น้อง มีปลาบ่อนเลย โอ้เขียดตาย โอ้ตูดหัว หลังในตูดหัวครับผม <laughs> กุ้งออกเบิด ว่ากุ้งตัวใหญ่ดีครับ นี่ครับกุ้งครับ ตัวใหญ่ครับ ชมบรรยากาศไปนำกันครับผม ตอนเช้า สระบัวแดงครับผมฝายสระบัวแดง ป่าเงียบครับปีนี้ครับ มีป่าเลย โอ้ผักบุ้งครับ ยอดที่สวยผักผักบุ้ง บ่ถือเลยครับ โอ้หลังนี้มีอาการครับผม หลุดแล้วนี่ผมวะ เบิ้งครับ อุ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ ปลายังครับผมปลายัง ปลาอะไรเอ่ย น่าจะเป็นปลาบูครับลักษณะนี้ ลักษณะนี้น่าจะเป็นปลาบูครับผม ปลาบูครับผมปลาบู ปลาบูครับผม ปลาบูครับ นานหมานอยู่ตัวนี้ครับ มีตัวมีแต้มอยู่เห็นว่าก็ได้ ยามมาจักประมาณหกเจ็ดหลังแล้วครับนี่ ได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับผม เอาขออนุญาตเก็บเลยครับ หาอยากหากินสู่ชีวิตกันไปครับผม มือหมานมือบ่หมานเนาะครับเนาะ หาได้หลายอย่างครับผม สองอย่างสามอย่างนั่นเทื่อก็บ่ได้กินเลยครับสองอย่างสามอย่างก็ได้ เพราะว่าหายากครับ มือหมานจังว่าโอ้ดวงดีสุดๆแล้วครับ ได้หลายเติบแล้วครับกุ้งก็ได้ ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง ชมบรรยากาศ โอ้ห้อยอย่างมา กัด อันนี้เนาะนกละมั้งครับเนี่ย นี่ครับ กัด ลูกอีหยังเนี่ย เป็นเด เป็นมั่นประมาณนี้แหละครับมั่นปลาเฮา นกมาแทะ เอ้ยสิบ่แม่นหนูหรอกครับบ่เห็นหูเห็นห้อย โอ้เบ็ดหลังนี่ก็ได้พี่น้อง ม่วนอยู่ขั้นนะครับ สงสัยหลุดครับผม บ่หลุดกับปลา กัดเนื้อแล้วกัด บ่ติดนะครับเลยทำให้เบ็ดเฮาม้วนขึ้นมาข้างหลังนะครับ ผักบุ้งครับผม ยอดบ่ใหญ่ครับแถวนี้ ผัดแสบเด้อครับผักบุ้ง มุงมุงเฮาอยู่นี่หลังหนึ่งครับผม โอ้ได้หอยบักหอยครับ เอาเอาคูแนวครับเอาคูแนว โอ้ย บ่ค่อยติดปานใดครับกุ้งก็ได้ บ่ค่อยมีครับ ครับ ใส่จักกำมือหนึงนี่แหละครับ กุ้งของเฮาก็ได้การเอาออกครับผม การเอากุ้งออกก็กำไว้นะครับกำตูดไว้แล้วก็เอาออกทั้งไอ้ กุ้งเขานะครับ โดยบ่ต้อง แก้ตูดออกนะครับผม หลังนี้สภาพดีอยู่ครับ พับได้อยู่นะครับหลังนี้ ใส่ไว้คือเก่าครับผม ชึด หมุงดักกุ้งหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายหลังที่หก โอ้ยหมุงก็ได้ พี่น้อง เสียบเสียบอยู่ หมุงพิการหมุงพังครับ หมดแล้วครับผม ผลงานของเฮาครับ กุ้งแน่บักหอยแน่ บักหอยหาหกหน่วยครับผม แล้วก็กุ้งนะครับมุงดักกุ้งเฮาหกหลังครับผม กับเบ็ดกะยี่สิบขั้นครับ เดี๋ยวปลาบูตัวเดียวครับผม ไม่มีปลาครับเงียบครับ เงียบมากเลยปีนี้ กับปลาบูกับตัวใหญ่อยู่ดอกครับพอได้ต้มอยู่ดอกครับสดน้ำพี่น้อง กุ้งเขาก็จะไปก้อยนะครับเนาะ ก้อยหรือว่าเห็ดกุ้งหวานกับบัวทะลูนะครับ หอยนี่ก็เก็บสะสมไว้อาจจะได้ ไปใส่กับดักหรือว่าบ่ได้ไปกับก้อยนะครับผม <laughs> เขียดก็เอาไปอ้อมนะครับผม เขียดที่เหลืออยู่บ้านก็มีอยู่นะครับมือไป จับมานะครับมือฝนตกแห้งๆนะครับผม ไป ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามใหม่และเก่านะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมหนุ่มอุบลคนสระแก้วเด้อครับผมอย่าลืมช่อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เบิ่งคลิปต่อไปของหนุ่มอุบลคนสระแก้วนะครับการหาอยากหากินของหนุ่มอุบลคนสระแก้วก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับ ดีให้หรือจังใดก็ติเตือนรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายมานะครับไปกลับบ้านครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ